ครับผมบ่าวอีสานครับบ้านนา Channel ครับ วันนี้จะเอาสวนเกษตรพี่โอนมาให้ชมครับ สวนเกษตร อ่าอีสานยุคใหม่ครับผมยุคใหม่แห่ง อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม สวนเกษตรยุค ยุคปี สองพันยี่สิบห้า ครับผม อยู่ทางไปอำเภอท่าตูมครับผมมีต้นกล้าต้นไม้โชว์รูม มีหลายอย่างครับสนใจก็ติดต่อพี่โอนได้ครับ ครับ นี่ครับผมมีที่พักมีไม้ยางนามีหลายอย่างหลายชนิดครับ ต้นยางนาต้นลำดวนต้นผักเม็ก มีหลายชนิดครับผมมีหลายอย่างให้ ให้ชมกันครับผม ครับผม ก็ เอ่อ ครับ ก็มาดูครับผมมีมีเกษตรแบบพอเพียงครับผมสวัสดีครับ อ่าพอดีมารีวิว อ่ามารีวิวสวนพี่โอนครับ มารีวิวกล้าไม้ครับผมเผื่อจะมีใครสนใจอะไรอย่างนี้ครับก็ อยากจะทราบว่า ผมก็ไม่มีเบอร์เบอร์ก็เบอร์เก่าก็ไม่มีเนาะเผื่อเผื่อใครสนใจก็ติดต่อที่ไหนอยากได้ต้นไม้ครับ อยากได้ต้นยางนาต้นอะไรก็ติดต่อที่นี่ใช่ไหมครับ
แม่นจ้ะ
อยู่ไสครับนี่ติดต่ออยู่อยู่บ้านเลยนี่
ต้นนี้บ้านน้ำเขียวจ้ะ
อยู่บ้านน้ำเขียวเนาะตำบลน้ำเขียวครับผมติดต่อได้ครับผมมีหลายราคาเนาะ
จ้ะ แม่น
มาเบิ่งก่อนเนาะ
จ้ะสิบบาท
สิบบาทมีมีราคาสิบบาทเนาะ ครับพอดีถ้าเอาหลายก็ส่งใกล้บ่ส่งจั่งใด สมมุติว่าเอาเอาหลาย
เอาหลายก็ ส่งจ้ะแล้วแต่หัวหน้าเนาะ
บ่ บ่แล้วแต่หัวหน้าเพิ่นบ่ครับสมมุติว่าเอาหลายจั่งซี้
จ้า
จะหรือมีรถก็มาเอาอยู่นี่เลยเนาะครับมามาเอาเลยครับผม
จ้าแม่นเอารถมาเอาที่โก
อันอันขาวดำบ่นั่นทางในนั่นน่ะ
จ้าขาวดำ
ว่าไอ้เลี้ยงปลานำบ่ นี่ครับผมเราเฮ็ดแบบเป็นอุโมงค์ต้นกกไม้ครับผม
ยังอยู่จ้ะ
มีต้นไม้สักมีต้นไผ่ เฮ็ดดีครับเราเฮ็ดดีครับผม โอ้ข้าวงามเนาะข้าวนี่ครับข้าวข้าวดำครับ เดี๋ยวสิย่างเบิ่งใกล้ๆแถวนี้เบิ่งจักหน่อยครับผม พอดีเราก็
แต่เอาไปเพิ่นมาเสีย
มีไม้สักก็มีครับผมหมักม่วงก็มีเด้อครับ นี่ครับผมอันแผ่นไม้ครับผม อันย่างได้ครับผมย่างย่างเข้ามาชมได้ครับผม ก็ปลูกข้างๆแล้วก็ปลูกสมุนไพรครับมีพวกสมุนไพรพวก ผักไอ้พวกพริกพวกหยังซี้นะครับพวกพริกเกลือพริกหยังซี้ครับนี่ ปลูกไว้กินไว้หยังครับผมนี่ไว้กินไว้อยากเรา เอาเฮ็ดไว้ให้ชมครับผมให้ให้คนมามาเดินชมให้มาเบิ่งมาหยังซี้นะครับ เป็นสวนตัวอย่างครับผมที่แบบว่าดีเด่นครับผมอยู่ประจำอำเภอรัตนะครับผมประจำจังหวัดสุรินทร์เราครับ มีสารพัดเลยครับผมมีฮอดไอ้ ไอ้สีม่วงครับผมนี่ อันกินได้ครับผม คือว่า อันนี้ครับผมนี่ จำชื่อบ่ได้เนาะ เอิ้นว่าสีม่วงครับผม นี่ครับผมสวนพอเพียงครับ สวนพอเพียง แบบเพียงพอกล้าไม้ป่าจังหวัดสุรินทร์ครับผม คุณอูนะครับติดต่อคุณอูนะครับ อยู่บ้านน้ำเขียวครับผม ตำบลน้ำเขียวอำเภอรัตนะจังหวัดสุรินทร์ ส่วนเบอร์เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลให้ครับผมหาให้ครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับผม ไอ้กระเจี๊ยบครับผมนี่อันนี้เป็นกระเจี๊ยบหวานครับผมกระเจี๊ยบปลาครับผมกระเจี๊ยบหวานเฮา ตอนนี้ยังบ่ทันเป็นดอกครับผมบ่แม่นหน้าหน้ากระเจี๊ยบครับผม เบิ่งนี่ครับร่มรื่นครับสะอาดสะอ้านครับผมเฮ็ดทางเดินบักอย่างดีเลยครับ อันนี้ก็เป็นทางไปชมอัน ศาสตร์ นี่ครับศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนครับผม ครับแต่ว่าต้องระวังครับผม เพราะมันนี่แหละครับผมว่าด้นแหละครับนี่ยางไปกับทะลุเลยครับนี่ตรงเหยียบเหล็กครับผม มีแผงโซลาร์เซลล์ เก่าก็งามครับแต่ก็ดีดีครับผม บรรยากาศสุดยอดเลย มีแผงโซลาร์เซลล์ครับผมเวลาน้ำบ่มีก็อาศัยน้ำโซลาร์เซลล์ครับผมเลี้ยงปลาเลี้ยงปลา ธรรมชาติแล้วก็เลี้ยงปลาไอ้ ปลากินพืชครับผม สุดยอดครับข้างในก็มีแต่อันกาบกาไม้ครับผม กาไม้หลายครับ แผ่นยิปซัมเด้นี่ครับแต่ว่า ต้องระวังครับผมเพราะว่าเป็นรูทะลุล่ะ เบิ่งติล่ะครับผมเราหลังคาทางเข้าแล้วก็เฮ็ดอย่างดีเลย มีแบบโอ้ เฮ็ดแบบว่าเป็นใส่อันต้นไผ่หญ้าหญ้า มือผักผักอันนี้ก็มีครับผักอิหยังเขา ผักหนอกครับผม มีหลายอย่างครับผมต้นไม้เต็มเลยครับนั่นเบี้ยไผ่ เบี้ยต้นไม้เบี้ยเบี้ยกาไม้ครับผม ทางย่างก็ดีครับ ข้างในนี่ครับนี่เบิ่งเถอะครับต้นน้อยนาต้นบักเขียบ เบิ่งเถอะครับมีแต่ต้นไม้เลยครับกาไม้ก็หลายเลยครับ โอ้นี่ครับเวลาแดดออกก็น้ำก็ไหลครับผม โอ้ครับผมมีกล่องครับผม สัญญาณครับผมเป็นสัญญาณครับ สัญญาณตกใจไปเลยครับสัญญาณกันขโมยครับผม นี่ครับน้ำไหลเห็นไหมครับนี่ เป็นน้ำแบบระบบแบบใส่แบบธรรมชาติเลย น้ำไหลดีขนาดเลย นี่ครับ นี่ด้วยครับน้ำหมุนเวียนนะครับผมน้ำโซลาร์เซลล์ครับผม นี่ครับมีหัวทุเรียนครับ ทุเรียนพันธุ์ไหนครับบ่ฮู้กันหมอนทองมั้งครับนี่ ทุเรียนทุเรียนเพาะเมล็ดนะครับเนี่ยเพาะเองโลกเหตุการณ์เอง มีทุเรียนมีกายางหน้าเต็มเลยครับผม นี่คืออะไรครับ กาไม้เต็มเลยครับผมพี่น้อง เอามาฝากพี่น้องนะครับเด้อครับผมความร่มรื่นเอาความร่มรื่นมาฝากพี่น้องครับผม เบิ่งครับผม ชีวิตที่พอเพียงครับพี่น้อง ชีวิตที่พอเพียง ชีวิตที่เพียงพอ ฝากพี่น้องครับผม